ทำไมพี่ก็ยังดีกว่าหนู
ครับแม่ จ๋า
แต่งตัวสะพานรีดสะอาด
ครับ ฮะ
ถ้าให้พวกแนทกันนุพวกนุ่นเหล่านี้ล้ำที่นา
ต้องคุยกับแม่ใหม่ครับ
แม่ใหม่มายัง
ยังไม่มาเลยแม่แม่โทรคุยได้ไหมอ่ะต้องคุยแม่ใหม่ก่อนต้องบอกเขาก่อน
ออกไปหาอ้อยอ้อยของคนหา
ไม่ต้องคุยกับแม่ใหม่ก่อนเพราะว่าเรื่องนี้จะไม่แน่ใจเลย
ถ้าไม่แต่งอยู่แต่งตัวโอเค
สวัสดีพี่นึ่งสวัสดีพี่ตักกี้ เอาฝากกันตรงด้วยนะจ๊ะ หาซื้ออะไรกินฝากหิวหิว โอ้ สวัสดี คุยสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ ไปหา น้ำกินหิวน้ำมาก ไม่อ้อยมาหลายงานเลยอะ หิวน้ำแล้วอะ อุ้ย มีช้างด้วยเหรอ เอาออกทางไหนออกทางนี้ ไปหาน้ำกินจ้า
ไปหาน้ำเมื่อกี้ไม่บอกแม่รีบ
ไม่เป็นไรครับ
เดินไกลหน่อยนะ
ครับ เบื่อผมจริงอะทรงอะไรอะ
อ้าวแล้วบอกแม่ใหม่พูดแล้วว่าไม่ต้อง
ครับ
ออนเทปมาหัดร้องได้ยัง
ยัง
งั้นไม่มีมาอะไร
จริงเหรอ
ออนเทปร้องไม่ได้ไม่มีอะไร
เดี๋ยว ร้องอ่อนเกลือให้ฟัง
เอาต้องหัดออนเทปให้ได้ก่อน
โอเคโอเคโอเคบรรยากาศดี ใช่บรรยากาศดี เหมาะกับการนอน มาสวัสดีค่ะ ฮะ จ้าสวัสดีจ้า จ้า อะไรจ้า ว่าไงแม่ โอ้ยเดี๋ยวแวะลักทางในฉันเนี้ย จ้าแม่
น้อยเลยนะเป้น้ำตาลสดมาให้อ่ะ
อ๋อ สวัสดีครับ
จะให้แต่
อ๋อสวัสดีจริงเหรอไหน ของอะไรเนี่ยเอาอะไรมาโอ้โหเต็มเลยทองม้วนใช่ไหม
ทองม้วน
นั่นไงเนี่ยแม่เอาทองม้วนมาฝากบ่อย
นี่เอาป่ะ
อะไรอ่ะ
ไอ้น้ำตาลสดกินเป็นป่ะ
เป็นแต่ว่ากินไม่ค่อยเก่ง
ไม่เก่งก็ไม่ต้องเอาให้
ไอคนที่เขากินเป็นไอเขากินเก่งๆเลย
ไหน
ที่ไหนก็ได้แม่มีรสอะไรบ้าง
รสเค็มทั้งหมด
เอา
เพราะไม่งั้นป้าจะเขามืดมองไม่รู้
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวมาอีกรอบนึงกันเดี๋ยวหนูไปหาซื้อของก่อนหนูจะมาเอา
เดี๋ยวเพื่อย้ายที่อ่ะ
ย้ายไปไหน
ไม่ย้ายหรอก
ไม่ย้ายอยู่นี่แหละเดี๋ยวจอดนี้เลยบอกว่าถ้าเกิดมีอะไรบอกว่าคุยกับพี่ตังเอา ขอบคุณมากครับ